เรามาดูบทที่3นะครับ เรามาเรียนเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งที่เกิดของบรรดาอักษรอาหรับนะครับเอาข้อ1มาคุยกันก่อนเรียกว่ามาข้อริอุลฮุรูฟนะครับมันจะมีแปลนรูปหน้าตรงนี้นะครับถ้าเราจำแปลนตรงนี้ได้นะครับเราก็จะเข้าใจจำอักษรอาหรับได้หมดเลยนะครับนี่เขาเรียกว่าศึกษาแบบภาพ ท่านมาดูนะครับท่านดูจากคอก่อนนะลำคอของเรานะครับลำคอแล้วมาดูกระเดือกแล้วมาขึ้นมาเป็นลิ้นนะครับจากลิ้นแล้วมาฟันล่างนะครับแล้วมีปากล่างแล้วมีลูกคางนะครับแล้วก็มาเลื่อนไปดูเพดานแล้วมาดูปากบนมีฟันบน มีกลางเหงือกด้านบนแล้วมีเพดานโค้งขึ้นมาแล้วถัดขึ้นไปก็จะเป็นโพรงจมูกนะครับนี่เห็นไหมครับท่านฟังดูตามภาพที่ผมคุยกับท่านผู้ฟังนะครับเราจะเข้าใจตรงนี้นะครับดูสิครับ อักษรทั้งหมดนี้เราจะมาดูจากคอก่อนนะเขาบอกว่าลึกสุดของลำคอจะมีอักษรอยู่2อักษรนะครับ นะฮัมซะห์กับฮาใช่ไหมครับกลางคอก็จะมีอักษรไอน์และกับอักษรฮานะครับแล้วเสร็จแล้วบนคอบนลำคอนะครับสุดบนสุดของลำคอก็จะมีอักษรกีนกับอักษรคอ นะครับสรุปตรงนี้นะครับอักษรลำคอของคนเรานี้ที่เกิดในลำคอของคนเรานั้นก็จะมี6อักษรเท่านั้นเองนะฮะฮัมซะฮาไอน์ฮากีนคอ6อักษร นะครับแล้วถัดขึ้นไปนั้นก็จะไปอักษรที่เกิดจากลิ้นแล้วล่ะครับเรามาดูสิครับอักษรที่เกิดจากลิ้นนะมันจะมีอะไรครับดูจำแปลนนี้ก่อนเดี๋ยวจะมีอธิบายหน้าจากสุดจากนี้จะมีอธิบายละเอียดเลยนะครับเรามาดูลิ้นก่อนนะครับในบริเวณลิ้นของเราเนี่ยของคนเราเนี่ยผู้อ่านด้วยนะครับดูผู้อ่านนั้นจะมีล่างสุดของลิ้นก็คือกอฟกับกัฟแหละครับนี่ภาษาไทยเขาบอกว่าโคนลิ้นนะครับจากโคนลิ้นนะครับถัดขึ้นมาก็จะมีเขาบอกว่าอักษรที่ ช่องลิ้นนะครับนะซอดซีนซายอันนี้ดูตามภาพนะครับ มันจะวิ่งไปตามช่องนะครับ ต่อไปก็เป็นกลางลิ้นแหละครับที่เขาเรียงไว้ให้ยิ้มเชนยาแสดงว่า3อักษรนี้ต้องอยู่ตรงกลางลิ้นของคนอ่านแน่ๆเลยนะครับถัดขึ้นไปอักษรดอดเขาบอกอักษรที่ข้างลิ้นแสดงว่าพอเราจะอ่านนะต้องยกทั้งโคนทั้งข้างไปแนบกับ ฟันกรามทั้งหมดเลยนะครับนั่นแหละคืออักษรดอดไม่งั้นไม่ชัดเอาเห็นไหมครับต้องยกไปแนบติดสนิทว่า นะครับต่อไปนะครับเป็นอักษรที่เกิดจากปลายลิ้นนะครับไปจรดกลางเหงือกก็จะมี3อักษรลามนูนรอก็ต้องพระจะอ่านนะครับพระจะอ่านแสดงว่าอักษรที่มันเกิดนะครับต้องเอาปลายลิ้นและหลังลิ้นไปจด กลางเหงือกด้านบนก็คือถัดเรามองนะครับมองภาพถัดจากฟันบนนะฮะฟันบนและโคนฟันบนแล้วก็เลื่อนมานิดจะเป็นนูนๆถ้าเราเอาลิ้นไปดุนๆเราจะเจอนะครับเพดานบนเราไล่จากโคนฟันมาที่ฟันบนนะครับเราไล่มานะครับแล้วก็เดาดุนมาเรื่อยจะเจอนูนๆกลางเหงือกด้านบนนั่นแหละครับอักษร3อักษรจะอยู่ตรงนั้น3อักษรเลยแต่ต้องเอาลิ้นขึ้นไปจุกไว้ตรงนั้นด้วยนะลามนูนรอนะครับท่านฟังลองเอาลามตะลามสะกดกันแค่ลันลัลลัลเห็นไหมลิ้นจะไปจุกตรงนั้นเอานูนสะกดกันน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 ะแล้วก็เอารอสะกดกันสิรอรอนั่นนะครับนี่เราจะทราบทันทีเลยว่ามันเกิดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ในกลุ่มของยุโรปนะเวลาเขาสอนอักษรนะเขาจะเอาอักษรนะเอาให้มันตายเอาให้มันตายกันผมจะยกตัวอย่างลามเนี่ยครับลัลลาลัลลาลา ลัลลาลาลัลลาลาเห็นไหมครับลามลิ้นเราจะอยู่ตรงที่ที่บอกว่าลัลลาลาลัลลาลาลาลัลลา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 นี่เห็นไหมครับจะอยู่ตรงนั้นนี่วิธีการฝึกของยุโรปนะครับนี่นะครับเอาเราอยากจะทราบว่าอักษรไหนเกิดตรงไหนเอาอักษรนั้นให้มันสะกดกันและเราจะเข้าใจอักษรนั้นๆทันทีว่ามันอยู่ตรงไหนในปากของเรานี่นะครับนี่เนี่ยวิธีการนะครับท่านพี่น้องเอามาดู ที่ลิ้นยังไม่หมดใกล้จะหมดแล้วนะอักษรนี้อีกอันนึงคือเขาบอกว่าอักษรปลายลิ้นไปจรดที่โคนฟันบนแสดงว่าเราต้องทำตามที่เขาบอกเลยต้องเอาปลายลิ้นของเรานั้นเอาไปจรดไว้ที่โคนฟันบนก่อนแล้วก็อ่านออกมามันจะเป็นอีก3อักษร ตัวตอตัวดาลจาถ้าฟังไม่เชื่อลองเอาตอตอตอสะกดกันตอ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 นะตัวดันก็ดัดดัดดาดัดดัดดาเห็นไหมมันจะอยู่ที่ตรงนั้นแหละตรงนั้นของเรานะเถียงไม่ได้เลยเราเถียงไม่ได้เพราะว่าตรงนั้นจริงๆนะเขาพิสูจน์มาแล้วสุดท้ายนะอักษรที่เขาบอกว่า อักษรที่ปลายลิ้นไปจรดที่ไรฟันไรฟันคือปลายฟันบนนั่นแหละครับต้องเอาลิ้นไปจดด้านในก็จะมีอีก3อักษรนะครับนี่อันนี้เกี่ยวกับลิ้นทั้งนั้นนะครับลอลาซาลอลาซาท่านผู้ฟังเราเอาลอสะกดกันครับ ลอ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 เอาตัวรานลาลาลาตัวตาตัวซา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 เห็นไหมจะอยู่ตรงนั้นพอดีลิ้นจะเจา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 ะตรงนั้นนั่นคือที่เกิดของอักษรนั้นๆที่ผมแสดงในภาพนี้นะครับสรุปก่อนนะครับอักษร แสดงว่าอักษรที่เกิดจากลิ้นของคนเราเนี่ยมี18อักษรท่านผู้ฟังไปนั่งนับดูกันแล้วกันนะครับต่อมานะมันอยู่ที่ริมฝีปากอยู่ริมฝีปากอีกกี่อักษรครับ4อักษร ฟาวาวบามีมเห็นไหมฟานั้นต้องเอาฟันบนมาวางบนที่ริมฝีปากล่างนะฟาฟาฟัฟฟาฟาฟัฟฟาฟาท่านฟังทำตามผมนะทำตามที่ผมพูดแล้วท่านฟังจะเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งเลยว่าโอ้อักษรนี้ทำไมมันง่ายอย่างนี้ฟัฟฟาฟาต่อไปวาวนะวาวก็ต้องทำปากเอาปากวารวมๆกันก่อนวาววาวาววาวานะอย่างนั้นอักษรบาก็อยู่ที่เปียกๆของริมฝีปากมาแตะกันไม่ต้องเอาริมฝีปากมาเม้มนะครับไม่ต้องเม้มปาก เอาเปียกๆมาแตะกันบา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 อะบาอะบาอะบาอะจะเป็นอย่างนี้ส่วนอักษรสุดท้ายคืออักษรมีมมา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 มีมูจะอยู่ที่ปลายปากจริงๆเลยปลายริมฝีปากเลยไม่ใช่เม้มปากไม่ใช่เลยมาก็ไม่ได้ต้องอยู่ปลายปากนะครับนี่แหละครับหมดแล้วครับ28อักษรละ คอ6ลิ้น18แล้วก็ริมฝีปากซะ4ก็เป็น28ส่วนอักษรที่มี2บ้าน2ที่2ที่เกิดก็จะมีอีก5อักษรคือแยกมาเป็น2ส่วนคือมีนูนกับมีมนูนนั้นเมื่อมีสุกูลมีมนั้นเมื่อมีสุกูลก็จะมาเกิดในรูจมูกของคนเช่นอัม อัน นี่นะครับมันอยู่ในรูจมูกนะครับส่วนอีก3อักษรคืออาลีฟวาวยาอาลีฟนั้นถ้ามีสระ มันไปอยู่กับอักษรอื่นถ้ามีสระอักษรอื่นเป็นฟัตฮะก่อนอาลีฟนั้นก็จะอ่านจะทำให้อักษรนั้นวิ่งเป็นลมวิ่งตรงออกจากโพรงปากหมดเลยเช่นอา มาเห็นไหมครับจะออกกันหมดเลยอาลีฟเป็นอักษรที่วิ่งตรงออกจากโพรงปากอีก3อักษรคืออาลีฟยาวาวยานั้นต้องมีสระกัสเราะห์ก่อนมันและมีตายเช่นมี ฟี ฮี ตี ซีเห็นไหมครับนั่นเนี่ยนี่ยา ต่อสุดท้ายคืออักษรวาว นะวาววาวถ้ามีสระก่อนมันมีสระดอมมะแล้ววาวนั้นตายนะก็ต้องมู ซู ตูจะวิ่งออกจากปากหมดเลยนี่ค่ะนี่จากแปลนที่ผมเรียนให้ท่านพี่น้องนะครับเห็นไหมครับสรุปแล้วมันจะมีอักษรทั้งหมดในภาษาอาหรับนั้นมี28โดยเอาอาลิฟกับฮัมซะห์รวมกันและเสร็จแล้วจากดูจากภาพนี้ก็จะแบ่งเป็น5ส่วนส่วนแรกลำคอส่วนที่2ลิ้นส่วนที่3ริมฝีปากส่วนที่4ในรูจมูกโพรงจมูกของเราและส่วนที่5เป็นอักษรที่พาอักษรอื่นวิ่งออกจากรูปากโพรงปากของเราจบนะครับท่านพี่น้องนี่จบเลยเอาละครับเรามาดู รายละเอียดที่ในหนังสือนี้ว่าบ้างนะครับพูดว่าอย่างไรเขาบอกอักษรที่เกิดในภาษาอาหรับมี28อักษรในเรื่องตำแหน่งการเกิดของอักษรมีตำแหน่งที่เกิด5สถานที่ 1อักษรที่เกิดจากลำคอมี6อักษรมี3ที่เกิดนี่นะครับในช่องนี้เขาทำไว้ให้เลยลึกสุดฮัมซะฮากลางคอกลางไอน์ฮาแล้วก็บนเรนคอครับมาดูหน้า10ต่อไปครับพลิกมาหน้า10 2อักษรที่เกิดจากลิ้นมี18อักษรแบ่งออกเป็น7สถานที่เรามาไล่ดูกันเลยนะครับตามหนังสือนะครับกอฟกัฟ1แล้วครับ2ยิมเชนยากลางลิ้น3ข้างลิ้นบอด4ช่องลิ้นซอดซีนไซ ต่อไปปลายลิ้นนะปลายลิ้นลามนูนรอปลายลิ้นคือต้องเอาปลายลิ้นและกลางลิ้นประจดกลางเหงือกแหละครับอันนี้ผมไม่ใส่ไว้เพราะอธิบายไว้ให้แล้วผมจะสรุปตรงสั้นๆต่อไปปลายลิ้นอีกเหมือนกันปลายลิ้นแต่ปลายลิ้นไปจรดโคนฟันบนก็ตอดาลจาต่อไปนะครับวอดันซานี้ก็จะเป็นปลายลิ้นจดไรฟันเป็นที่สุดท้ายของลิ้นแสดงว่าลิ้นนั้นแบ่งเป็น7ส่วนส่วนที่1กอฟกาฟส่วนที่2ยิมเชนยาส่วนที่3ดอดส่วนที่4ซอดซีนไซส่วนที่5ลามนูนรอส่วนที่6ตอดันจาส่วนที่7ก็วอดันซานะครับ ต่อไปข้อ3นะครับส่วนที่3ของที่3ของการแบ่งอักษรอักษรที่เกิดจากริมฝีปากก็จะมีฟาวาวบามีมนะครับ เรามาดูข้อ4นะครับอักษรที่เกิดจากโพรงจมูก มี2อักษร ตามหนังสือหน้า10นี่นะครับ คือนูนสุกูลมีมสุกูล ต่อไปข้อ5อักษรที่เกิดจากลมออกจากโพรงปากนะครับ มี3อักษรนะครับอักษรอาลีฟ อักษรวาวอักษรยานะครับในหนังสือนี้เขาบอกว่าอาลีฟที่มีสระข้างหน้าเป็นฟัตฮะห์ อักษรวาวที่มีสระข้างหน้าเป็นดอมมะ แล้วก็ยานะครับสระข้างหน้าเป็นกัสรอ